ความรักเป็นคำที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยพยายามทำความเข้าใจแต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ความหมายของมันกลับยิ่งลึกซึ้งและซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้น เพราะความรักไม่ใช่เพียงความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนหากแต่เป็นพลังทางจิตวิญญาณที่ผลักดันให้มนุษย์มีความหมายในการมีชีวิตอยู่ความรักเป็นเหมือนแสงสว่างที่ชี้ทางในความมืดแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจกลายเป็นไฟที่เผาผลาญหัวใจของผู้ที่ไม่เข้าใจมันอย่างแท้จริงนี่คือเหตุผลที่ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจเท่านั้นหากแต่เป็นเรื่องของปรัชญาเรื่องของการเข้าใจชีวิต ต่อเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่นในระดับที่ลึกที่สุด หากเรามองความรักด้วยสายตาของนักปรัชญาเราจะพบว่าความรักไม่ได้เกิดขึ้น เพื่อให้เรามีความสุขเพียงอย่างเดียวแต่มันเกิดขึ้นเพื่อสอนให้เราเติบโตในทุกมิติของความเป็นมนุษย์ความรักเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ถึงความเปราะบางของตนเองได้รู้จักการให้อย่างไม่มีเงื่อนไข และได้เข้าใจว่าความงดงามของชีวิตบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในความเจ็บปวดความรักในมุมมองเช่นนี้จึงไม่ใช่เพียงอารมณ์แต่เป็นเส้นทางแห่งการรู้แจ้งเป็นบทเรียนที่ทำให้เราค่อยๆเข้าใจความหมายของคำว่ามีชีวิตอยู่ มนุษย์จำนวนมากหลงคิดว่าความรักคือการครอบครองหรือการได้อยู่กับใครสักคนตลอดไป แต่ในทางปรัชญาความรักที่แท้จริงคือการปล่อยให้เป็นการปล่อยให้คนที่เรารักได้เติบโตในแบบของเขาแม้สิ่งนั้นอาจหมายถึงการจากลาความรักไม่ได้วัดกันที่การอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ที่ความเข้าใจและความปรารถนาดีที่เรามีให้แม้ในวันที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันความรักคือการยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง และไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริงไม่เว้นแม้แต่หัวใจของคนที่เรารัก ในมุมหนึ่งความรักคือความขัดแย้งระหว่างความต้องการและความเข้าใจเพราะหัวใจมนุษย์มักอยากได้อยากมีอยากครอบครองแต่ปรัชญาของความรักกลับสอนเราว่าการรักอย่างแท้จริงคือการเข้าใจโดยไม่ต้องครอบครองการอยู่โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของและการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนความรักในระดับนี้ไม่ใช่เรื่องของอารมณ์แต่เป็นเรื่องของจิตสำนึกเป็นการตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างเรากับอีกคนหนึ่งในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ต่างต้องการความเข้าใจ เมื่อเรามองความรักในเชิงลึกเราจะเห็นว่าความรักคือกระจกที่สะท้อนตัวตนของเราอย่างชัดเจนที่สุดเพราะไม่มีสิ่งใดจะเปิดเผยตัวเราได้มากเท่ากับการรักใครสักคนในความรักเราเห็นความอ่อนโยนในตัวเองเห็นความเห็นแก่ตัวเห็นความกลัวและเห็นความเข้มแข็งในเวลาเดียวกันความรักทำให้เรารู้ว่า เรายังมีด้านที่ต้องเรียนรู้ยังมีความไม่สมบูรณ์ที่ต้องยอมรับ และยังมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงที่รอวันเติบโตการได้รักใครสักคนจึงไม่ใช่แค่การเดินทางไปหาผู้อื่นแต่คือการเดินทางกลับมาหาตัวเอง ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นักปรัชญาหลายคนพยายามตีความความรักในรูปแบบต่างๆ เพลโตมองว่าความรักคือพลังที่ทำให้เราก้าวพ้นจากความหลงใหลทางกายและมุ่งไปสู่ความงามทางจิตวิญญาณเขาเชื่อว่าความรักคือแรงผลักที่ทำให้เราค้นหาความดีความจริงและความงามที่แท้จริง อริสโตเติลมองว่าความรักเป็นมิตรภาพสูงสุดที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรม ส่วนชอเปนเฮาเออร์กลับมองว่าความรักเป็นเพียงกลไกของธรรมชาติ ที่ทำให้มนุษย์สืบพันธุ์ต่อไปแต่ไม่ว่ามุมมองไหนจะถูกหรือผิดความรักก็ยังคงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ที่ แม้แต่นักคิดผู้เคร่งครัดที่สุดก็ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ เพราะแท้จริงแล้วความรักไม่ต้องการคำอธิบายมันเพียงต้องการการเข้าใจและ การยอมรับความรักไม่ต้องการเหตุผลแต่มันต้องการสติเพื่อให้เราไม่หลงทางในความรู้สึกที่ลึกเกินไปความรักที่ไม่มีสติจะกลายเป็นการยึดติดแต่ความรักที่มีสติจะกลายเป็นพลังแห่งการเติบโตความรักจึงเป็นสนามทดสอบของจิตใจว่า เรารู้จักแยกแยะระหว่าง ความต้องการกับความเข้าใจได้มากแค่ไหน เมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิตเราจะเห็นว่าทุกช่วงเวลาที่เรารักใครบางคนไม่ว่าจะจบลงด้วยความสุข หรือความเจ็บปวดมันล้วนหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนในวันนี้ความรักสอนให้เรารู้จักอภัยสอนให้เรารู้จักอดทนสอนให้เรายอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และบางครั้งก็สอนให้เรารู้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าไม่มีความรักแต่คือการรักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ดังนั้นปรัชญาของความรักจึงไม่ใช่แค่คำสอน แต่คือการตระหนักรู้ว่าความรักไม่ได้มีไว้เพื่อครอบครองแต่มีไว้เพื่อเข้าใจและปล่อยให้เป็น เพราะเมื่อใดที่เรารักด้วยหัวใจที่เข้าใจ เมื่อนั้นความรักจะกลายเป็นสิ่งที่งดงามและทรงพลังที่สุด ในชีวิตมนุษย์มันไม่ใช่เรื่องของการได้หรือเสียแต่เป็นเรื่องของการเติบโต ทั้งในความสุขและความเศร้าความรักในเชิงปรัชญาคือบทเรียนของชีวิตที่สอนให้เรารู้จักความหมายของคำว่า มนุษย์ อย่างลึกซึ้งที่สุด เมื่อเรากล่าวถึงปรัชญาของความรัก เราไม่ได้พูดถึงเพียงความรู้สึกที่ทำให้หัวใจเต้นแรงหรือความสัมพันธ์ที่ทำให้ชีวิตมีสีสันเท่านั้นแต่เรากำลังพูดถึงแก่นแท้ ของการมีอยู่ของความรักในชีวิตมนุษย์ว่ามันเกิดขึ้นเพื่ออะไรและมันสะท้อนความจริงของชีวิตอย่างไรความรักไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือเหตุผลหากแต่เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเหตุผล อย่างละเอียดอ่อนมันคือสมดุลระหว่างอารมณ์ และปัญญาระหว่างความปรารถนา และการยอมรับระหว่างความสุข และความทุกข์ที่หลอมรวมกันจนแยกไม่ออก ความรักในทางปรัชญาไม่ได้มองว่าเป็นเพียงเรื่องของคู่รักหากแต่เป็นพลังสากล ที่แผ่ไปทั่วชีวิต ความรักต่อครอบครัวต่อมิตรภาพต่อธรรมชาติ หรือแม้แต่ต่อความจริงของชีวิตเองล้วนเป็นรูปแบบของความรักทั้งสิ้นเพราะทุกความรักมีจุดร่วมเดียวกันคือการมอบบางสิ่งจากหัวใจโดยไม่จำเป็นต้องคาดหวังการตอบแทนความรักในระดับนี้คือความเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงกันไม่มีใครอยู่ได้ลำพังและการรักอย่างแท้จริงคือการยอมรับความเป็นไปของโลกในแบบที่มันเป็นไม่ใช่ในแบบที่เราต้องการให้เป็น แต่ปัญหาคือมนุษย์ส่วนใหญ่กลับเข้าใจความรักผิดเรามักเข้าใจว่าความรักคือการได้มาการครอบครองการทำให้ใครบางคน เป็นของเราแต่แท้จริงแล้วความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขาเองความรักที่แท้จริงไม่ต้องการบังคับไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงใครเพื่อให้ตรงกับภาพที่เราคิดไว้หากแต่ต้องการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับแม้ในความแตกต่างและความไม่สมบูรณ์ความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่การสร้างคนอีกคนให้เป็นในแบบที่เราชอบแต่คือการเติบโตไปด้วยกันแม้จะต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ลองมองดูความรักในมุมของการเติบโต จะเห็นว่าทุกความสัมพันธ์ในชีวิตล้วนมีบทบาทเหมือนครูบางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักความสุขบางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักความเสียใจและบางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยนอกจากตัวเราเองความรักจึงเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีใครเข้าใจความรักได้ในครั้งแรก และไม่มีใครรักได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้นเราทุกคนต่างกำลังเรียนรู้วิธีการรักผ่านความผิดหวังผ่านการสูญเสียและผ่านการให้อภัย ในทางปรัชญาความรักยังสะท้อนถึงธรรมชาติของความไม่เที่ยงเพราะไม่มีความรักใดที่จะเหมือนเดิมตลอดไปมันเริ่มจากแรงดึงดูดจากนั้นแปรเปลี่ยน เป็นความผูกพันและบางครั้งก็จางหายไปตามกาลเวลาแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความรักนั้นสูญเปล่าตรงกันข้ามมันได้เติมเต็มชีวิต ในช่วงเวลาหนึ่ง และทำให้เราเข้าใจชีวิตลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมความรักไม่เคยตายมันเพียงเปลี่ยนรูปจากความหลงใหลเป็นความเข้าใจจากความผูกพันเป็นความสงบจากการอยากได้เป็นการให้อย่างบริสุทธิ์ นักปรัชญาหลายคนอธิบายว่าความรักคือกระบวนการก้าวข้ามตัวตนของมนุษย์ เพราะในยามที่เรารักใครสักคนจริงๆเราจะไม่คิดถึงฉันมากเท่าเขาความรักเปิดประตูให้เราออกจากกรงของอัตตาทำให้เราได้สัมผัสถึงความเชื่อมโยงของหัวใจมนุษย์โดยแท้ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราเผชิญกับด้านมืด ในจิตใจเช่นความกลัวการสูญเสียและความไม่แน่นอน ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือบทเรียนที่ความรักมอบให้เพื่อให้เราตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่มาจากการเข้าใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ความรักในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้มีเพียงด้านสวยงามมันมีทั้งน้ำตาความสับสน และความเจ็บปวดแต่ทั้งหมดนั้นคือส่วนหนึ่ง ของการเติบโตเพราะไม่มีความรักใดที่ปราศจากความเจ็บ ไม่มีความเข้าใจใดที่เกิดขึ้นโดยไม่ผ่านการสูญเสียมนุษย์เรียนรู้ความรักจากการผิดพลาดเรียนรู้ความอดทนจากการรอคอยและเรียนรู้การให้อภัยจากการถูกทำร้ายนี่แหละคือปรัชญาของความรักมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆหากแต่เป็นเส้นทางแห่งการหลอมรวมของจิตวิญญาณที่สอนให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากขึ้น บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อค้นหาความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่สุดท้ายก็พบว่าความรักที่แท้จริงไม่สมบูรณ์เลยมันเต็มไปด้วยข้อบกพร่องเต็มไปด้วยความเข้าใจผิดและความไม่แน่นอนแต่สิ่งที่ทำให้มันมีคุณค่าคือความจริงใจที่ซ่อนอยู่ในนั้นความรักที่แท้จริงจึงไม่ต้องการความสมบูรณ์ หากแต่ต้องการความจริงใจความกล้าที่จะเปิดใจแม้จะรู้ว่าต้องเจ็บ และความอดทนที่จะรักษาความสัมพันธ์ในวันที่มันไม่ง่ายเลย ในมุมของผู้ที่เข้าใจความรักในระดับลึกเขาจะไม่มองความรักว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาแต่เป็นเรื่องของการเลือกและการรับผิดชอบ เพราะทุกการรักคือการเลือกที่จะดูแลหัวใจของอีกคนหนึ่งและเลือกที่จะยืนหยัดแม้ในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างใจความรักจึงไม่ใช่เรื่องของการตามหาคนที่ใช่เท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการเป็นคนที่ใช่สำหรับใครบางคนด้วยการรักอย่างมีปรัชญาคือการรู้ว่าทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลงแต่ยังเลือกจะเข้าใจยังคงให้และยังคงศรัทธาในความดีของอีกฝ่าย ดังนั้นเมื่อเรามองความรักในแง่ของปรัชญามันไม่ใช่เรื่องของความโรแมนติกเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของการตื่นรู้ว่าความรักคือกระจกสะท้อนความจริงของชีวิตมันคือสนามฝึกจิตที่ทำให้เราเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ความยึดติด และความกลัวความรักทำให้มนุษย์อ่อนโยนขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นและมีศักยภาพที่จะให้อย่างแท้จริงเมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้ว เราจะไม่วิ่งตามหาความรักอย่างไร้ทิศทางแต่จะเริ่มสร้างความรักจากภายในเพราะในที่สุดความรักที่ยั่งยืนที่สุดก็คือความรักที่เกิดจากใจที่เข้าใจตนเอง ในท้ายที่สุดเมื่อเรามองย้อนกลับไปยังคำถามที่ว่าปรัชญาของความรักคืออะไร เราอาจพบคำตอบที่ไม่ได้อยู่ในตำราหรือคำคมของนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ หากแต่อยู่ในประสบการณ์ชีวิตของเราทุกคนเพราะแท้จริงแล้วความรักคือการเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะเข้าใจผู้อื่นเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตโดยไม่หวั่นไหวความรักคือบทเรียนของหัวใจ ที่ไม่มีใครสอนได้นอกจากเวลาและการผ่านมันไปด้วยตัวเอง เมื่อเรารักใครสักคนเราไม่ได้แค่ให้หัวใจแต่เรากำลังเปิดประตูให้ตัวเองได้รู้จักมนุษย์ในความหมายที่แท้จริงเพราะไม่มีสิ่งใดจะทำให้เราตระหนักถึงความเปราะบางความกลัวและความงดงามของชีวิตได้เท่ากับความรักความรักจึงเป็นเหมือนครูที่อ่อนโยนแต่เข้มงวดมันสอนให้เรารู้จักการยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้สอนให้เรารู้จักอดทนต่อสิ่งที่ไม่แน่นอนและสอนให้เรารู้ว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการเลิกรักแต่คือการรักด้วยหัวใจที่เป็นอิสระ ปรัชญาของความรักคือการเข้าใจว่าทุกสิ่งมีวัฏจักรของมันความรักเริ่มต้นเติบโตและบางครั้ง ก็จบลงแต่ทุกช่วงเวลานั้นล้วนมีคุณค่าในตัวเองเพราะมันหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นคนที่เข้าใจความหมายของชีวิตมากขึ้นความรักอาจทำให้เราเจ็บแต่ในความเจ็บนั้น ก็มีเมล็ดพันธุ์ของการเติบโตซ่อนอยู่เสมอความรักที่ล้มเหลวไม่ใช่ความรักที่สูญเปล่าหากแต่เป็นความรักที่สอนให้เรารู้จัก รักอย่างมีปัญญามากกว่าเดิม ในเชิงปรัชญาความรักจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่เป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดเรารักเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อครอบครองเรารักเพื่อเติบโตไม่ใช่เพื่อหนีความโดดเดี่ยว และเรารักเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อหลงลืมตัวเองเพราะเมื่อใดที่เรารักโดยไม่รู้จักตัวเองความรักนั้นจะกลายเป็นพันธนาการแต่เมื่อใดที่เรารักโดยเข้าใจตัวเองความรักนั้นจะกลายเป็นอิสรภาพความรักไม่เคยทำร้ายใครมีเพียง ความยึดติดเท่านั้นที่ทำให้เราทุกข์ หลายคนอาจถามว่า แล้วเราควรรักอย่างไรถึงจะไม่เจ็บคำตอบคือไม่มีความรักใด ที่ปราศจากความเจ็บเพราะความรักแท้จริงคือการยอมเปิดหัวใจยอมรับความเสี่ยงที่จะสูญเสียยอมเผชิญกับสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ในความเสี่ยงนั้นเองเราจะได้พบกับความงดงามของการมีชีวิตอยู่ความรักคือการกล้าที่จะรู้สึกกล้าที่จะเปราะบางและกล้าที่จะให้อภัยแม้หัวใจจะเคยแตกสลายความรักที่แท้จริงจึงไม่ใช่การหลีกหนีความเจ็บแต่คือการเข้าใจมันและยิ้มให้มันได้ ในที่สุดปรัชญาของความรักคือการรู้ว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้าแต่เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักรู้เพราะความรักอยู่รอบตัวเราเสมออยู่ในแววตาของคนที่ห่วงใยอยู่ในการให้อย่างเงียบๆอยู่ในความเสียสละเล็กๆที่ไม่มีใครเห็นและอยู่ในหัวใจที่ยังคงศรัทธาในความดีแม้จะผ่านความผิดหวังมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนความรักไม่เคยจากไปไหนมันเพียงเปลี่ยนรูปจากความหลงไหลเป็นความเข้าใจจากความต้องการเป็นความสงบจากความผูกพันเป็นความเมตตา เมื่อเราเข้าใจปรัชญาของความรักเราจะไม่มองความรักว่าเป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่จะมองว่ามันคือเส้นทางที่นำเราไปสู่การรู้แจ้งในความเป็นมนุษย์ความรักทำให้เรารู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้ครอบครองแต่ที่การได้เข้าใจ และได้ให้ความรักทำให้เรารู้ว่าการจากลาไม่ได้หมายถึงจุดจบแต่คือการเริ่มต้นบทใหม่ของการเติบโตและความรักทำให้เรารู้ว่าทุกสิ่งในชีวิตแม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็มีคุณค่าในแบบของมันเอง สุดท้ายแล้วความรักคือพลังที่หลอมรวมทุกสิ่ง ในจักรวาลเข้าด้วยกันมันคือสิ่ง ที่ทำให้ชีวิตมีความหมายแม้โลกจะเปลี่ยนไปกี่พันปีมนุษย์ก็ยังคงแสวงหาความรักอยู่เสมอเพราะความรักคือคำตอบของคำถามทั้งหมด ในชีวิตมันทำให้เรามีความหวังแม้ในวันที่มืดมนทำให้เรายังเชื่อในความดีแม้โลกจะโหดร้ายและทำให้เรายังอยากมีชีวิตอยู่ แม้จะต้องผ่านความเจ็บปวดมากแค่ไหน ดังนั้นปรัชญาของความรักจึงไม่ใช่แค่แนวคิดที่สวยงามในเชิงทฤษฎีหากแต่เป็นความจริงอันลึกซึ้งของชีวิตที่สอนให้เรารู้ว่าการรักคือการเติบโตการให้อภัยคือการปลดปล่อยและการเข้าใจคือการหลุดพ้นความรักจึงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องค้นหาแต่มันคือสิ่งที่อยู่ในตัวเรามาตลอดเพียงแค่เราต้องเปิดใจมองให้เห็นและรักอย่างมีสติเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะรู้ว่าความรักไม่เคยทำให้ใครแพ้มีแต่ทำให้ทุกคน เข้าใจชีวิต อย่างแท้จริงเท่านั้นเอง